สวัสดีค่ะ พบกับรายการ มีเกมอีกแล้ว ก็จะเรียกน้องๆมาทดสอบความตื่นตัวกันอีกสักนิดหนึ่งนะจ๊ะ ตั้งชื่อให้ว่าเกมเลขมรณะใช่ไหม กติกาของเกมนี้ก็คือเราจะเห็นตัวเลขหน้ากล้องนะจ๊ะ สมมุติเป็นตัวเลข 20 โชว์ปึ้งหน้ากล้อง ทุกคนที่อยู่หลังกล้องหรือเพื่อนในออฟฟิศของเราที่ไม่ใช่คนที่เล่นเกมเนี้ยจะมีสิทธิ์เห็น การเล่นเกมของเราก็จะเล่นกันเป็นคู่นะ จะให้สลับกันนับเลขใครที่นับลงตัวเลขตามแผ่นป้ายนี้ ถือว่ามรณะนะจ๊ะ ในการนับเลขเนี่ยเราจะห้ามนับเกิน3 อันดับอะถ้านับ 1 ได้อยู่ 1 2 ได้อยู่ 1 2 3 ได้อยู่ แต่ถ้า 1 2 3 4 ไม่ได้นะจ๊ะสำหรับใครที่ลงตัวเลขมรณะนั้น เราก็จะมีบทลงโทษสักเล็กน้อยก็คืออุปกรณ์ที่เรา handmade กันอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ เราก็จะให้เพื่อนๆที่ไม่ได้เล่นเกมณตอนนั้นเนี่ยรับไปคนละ1อาวุธ จับฉลากดีกว่า2รายชื่อแรกก่อน เรียนเชิญท่านโจ๊กนะจ๊ะ อยากให้ใครคู่กับใครในออฟฟิศ
ตามดวงชะตา อันนี้หยิบสองใบเหรอครับ
หยิบ2ใบค่ะและแล้วรายชื่อคู่ที่1ได้แก่
โชว์
ไม่ทิ้งจังหวะเลย
รายชื่อที่สองต้า
โชกับต้าเป็นครูที่สูสีนะคะเป็นไซส์ที่สูสีไปพบกับโชกับต้ากันดีกว่า ตัวเลขแรกนะคะ คือ
มีใบว่ากี่หลักอะไรเงี้ย
นับแม็กซิมัมอยู่ที่100
ใครเริ่มก่อนนะพี่
ไปชุบปะ
ผมจะออกกรรไกร
ทำยังไง
ออกค้อน
ปิดเสื้อป้า
โกหก
ออกอะไร
เหมือนเดิม ชูชูชู พี่โกหกพี่บอกพี่จะออกค้อน
อ่ะเอาใหม่อีกรอบหนึ่ง
ยาวเขียนตัดแล้ว พี่ก่อนเลยก็ได้
ขอเสียงรอบข้างหน่อยจ้า
อ้าวฝั่งไม่มีเสียงเลยอ่ะ
โอเค
1 2
3 4 5
6
28
29 30ก่อนดิ
4 5ยังอีกเหรอ
4 6 4 7
48
49 50
Ba do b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 a do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do a do ba do ba do a do ba do.
โหยหาความรักความเมตตา
มาฮะเดี๋ยวมาเจอคู่ที่2อ่ะนะคะสำหรับคู่แรกที่ผ่านไปก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับน้องโชที่โดนเลขมรณะไปนะจ๊ะมาคู่ที่2ขอเชิญผู้อาวุโสอีกทีหนึ่ง สำหรับคู่ที่2นั่นก็คือ
มิกกับมอส
สำหรับตัวเลขต่อไปที่ทั้งคู่จะต้องทำการเสี่ยงทายนะจ๊ะว่าเป็นเลขมรณะหรือเปล่านั่นก็คือ
โอเค1
2 3 4
5
6 7 8 3 4
3 5
มีความระแวงนะ
6 3 7 3 8
3 9 40ต้องเป็นเลขคู่แน่เลย
7 7 7 8
ไอ้เรา
79
80 81
82 83 84
お前はもう死んでいる。何？
น้องก็ขอแสดงความดีใจกับน้องมิกที่โดนเลขมรณะของเราไปนะจ๊ะมาดูอีกคู่หนึ่งเดี๋ยวขอเชิญผู้อาวุโสของเรา สำหรับคู่ที่3ได้แก่
ทูกับปาย
น้องทูกับน้องปลายนะจ๊ะไปดูกัน และตัวเลขที่ทั้งสองคน ได้รับไปก็คือ พร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมครับ
พร้อมค่ะเริ่มก่อน
ให้ผู้หญิงก่อน Lady first
3 4 5
เอ้ยเริ่มที่หนึ่ง
1 2 3
4
5 6 7
28
พี่ทูมีสมาธิมาก
29
ไปได้อีกเยอะพี่ไปได้อีกเยอะ
30 31
50 51 52
หรือว่าจะเป็น60หรอ
60
2 6 3
ไม่กล้าเข้าใกล้แดบ
ก็แสดงความยินดีกับน้องปลายด้วยนะจ๊ะที่ได้รับเลขมรณะของเราไปนะจ๊ะก็เหลือ2คนสุดท้ายนะคะนั่นก็คือคุณพี่ปีใหม่และคุณน้องแบงค์ร้อยนะจ๊ะเป็นบ่าวสาวของเรานะจ๊ะเชิญทั้งคู่เลย
เหมือนนั่งรถน้ำ
สวัสดีค่ะวันนี้เราสองคนก็ ถูกรับเลือกเขิน
แม่ให้เล่นเกมก่อน
อะไรเกมอะคะ
ตัวเลขสุดท้ายเลข lucky เลข lucky ของทั้งคู่คือ
มองไม่เห็นสักจอเห็นสักเลนเลยอ่ะ
ไม่เห็นไม่เห็น
พร้อมไหมอะ
พร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
เจ้าบ่าวก่อนหรือเจ้าสาวก่อนเดี๋ยวจ๊ะใครอยู่บนใครอยู่ล่าง
เจ้าบ่าวก่อนค่ะเจ้าบ่าวอยู่บนค่ะ
โอเคเจ้าบ่าวอยู่บน
โอ้ยชอบอยู่บน
พร้อมฮะไป
1 2
3ค่ะ
ขอหนักๆเลย
อะไรนะ
พาว
57ทำไมผมโดนเยอะยังอ่ะ
เหมือนจะโดนด้วยอ่ะ
เอาพี่โจ๊กโดนด้วยเหรอ
สรุปทุกคนโดนหมดค่ะ
เต็มคอเลย เรียบร้อยนะครับจบไปแล้วสำหรับเกมของเรา
ยูทูบเบอร์ตัวจริง
ตัวขาวหล่อ แบบกลับบ้านเนี่ยเลยลุคนี้เลยครับโดนขนาดนี้ไม่ไลค์ไม่แชร์ไม่ subscribe ไม่ได้นะครับติดตามพวกเรานะครับว่าเกมหน้าพวกเราจะเอาเกมอะไรมาเล่นกันอีกครั้งหน้าผมไม่พลาดแน่นอนครับแต่วันนี้ ขอลาไปก่อนนะผม
ขออนุญาตไปอาบน้ำ
สวัสดีครับ
ไปอาบน้ำก่อนไป
ครีมอาบน้ำ
โอ้แต่ใครไม่รู้อะกรอกหูใส่แป้งกรอกแป้งใส่หู
กล่องให้เต๋ว